สวัสดีค่ะมาพบกับเราในช่องพังอรทัยนะคะสวัสดีนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนค่ะ ฝนตกขนาดนี้งานอ่าเลี้ยงฉลองนะคะ รางวัลความสามารถยอดเยี่ยมนะคะของน้องไทยของเราจะได้เลี้ยงฉลองกันไหมเนาะเย็นนี้นะคะแม่แม่ค่ะ อ่าจะได้เลี้ยงฉลองหรือจะยกเลิกเนาะฝนตกหนักมากเลยนะคะแม่แม่ค่ะเจอฝนตกหนักมากเลยนะคะ <laughs> ดูสภาพอากาศนะคะฝนของเราเทลงมาหนักมากเลยนะคะแม่แม่ค่ะ งานนี้ไม่รู้ว่าอ่า จะได้เลี้ยงฉลองให้กับน้องไทยหรือเปล่าเนาะค่ะแม่แม่ค่ะในช่วงเย็นนี้นะคะ ตกหนักจริงๆนะคะแม่แม่ค่ะตกหนักจริงๆเลยนะคะ ดูนะคะน้ำฝนของเราเทลงมาแบบสุดยอดเลยนะคะ <laughs> คนสวย คนสวยจอบ จอบลอยค่ะแม่แม่ค่ะจอบลอยจะเล่นน้ำฝนแล้วนะคะ <laughs> น้องไทยบอกว่าฝนตกนะคะหนักมากน่าเล่นน้ำฝนจังเลยนะคะน่านอนเล่นน้ำฝนจังเลยนะคะแม่แม่ค่ะมารุ้นกันเนาะ <laughs> มารุ้นกันนะคะแม่แม่ค่ะ เย็นนี้จะมีการฉลองหรือเปล่าเนาะคนสวย เอ๊ะจะได้ฉลองให้แม่แม่ได้เห็นกันไหมเนาะนี่ได้ชมกันไหมเนาะนี่ค่ะแม่แม่ค่ะ นี่ อ่าเป็นการฉลองแบบอ่าเล็กๆนะคะแม่แม่ค่ะ อ่า เพื่อแสดงความยินดีนะคะกับน้องไทยของเราในครั้งนี้นะคะแม่แม่ค่ะแล้วก็อ่าเรียนฉลองขอบคุณแม่แม่นะคะ เอฟ ซี อ่าแม่แม่ เอฟ ซี พี่ เอฟ ซี พ่อ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะให้กับคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี คุณพี่ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะสำหรับอ่า ครอบครัวน้องละไทยของเรานะคะแม่แม่ค่ะ ที่ได้คว้ารางวัล อ่า ความสามารถยอดเยี่ยมมาในครั้งนี้นะคะถ้าไม่มีแม่แม่พี่พี่พ่อพ่อ เอฟ ซี นะคะคงไม่มีวันนี้นะคะให้กับน้องละไทยนะคะแม่แม่ค่ะก็ อ่าต้องกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ เป็นภาพที่ประทับใจมากๆเลยนะคะสำหรับครอบครัวน้องไทยของเรานะคะใน งานที่น้องไทยของเราได้รางวัลมานะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะคะที่ รักและเอ็นดูเมตตานะคะร่วมสนับสนุนคอย support นะคะให้น้องไทยของเราในปีนี้นะคะอย่างเต็มที่อย่างภาคภูมิใจนะคะแล้วก็ ทางแม่พรแล้วก็พ่อควานนะคะก็ อ่า ดีใจซาบซึ้งใจมากๆเลยนะคะ นะช่วงนี้ตั้งแต่ที่เรากลับมาจาก งานแสดงช้างนะคะหรือที่ที่อยู่นะคะอยู่ในงานนะคะการแสดงช้างนะคะแม่ๆที่ไปนะคะร่วมงานด้วยนะคะในครั้งนี้ในปีนี้นะคะก็ แม่ๆน่ารักกันทุกคนนะคะ แบบ รักและก็เมตตาน้องช้างของเราทุกเชือกนะคะที่ไปร่วมงานนะคะที่ไปร่วมงาน งานช้างนะคะที่จังหวัดสุรินทร์เราในปีนี้นะคะแม่ๆนะคะทุ่มเท แล้วก็สร้างความอบอุ่นสร้างความสุขนะคะให้กับพี่น้องชาวช้างของเราอย่างล้นหลามมากเลยนะคะแม่ๆค่ะ ก็ฝากนะคะฝากแม่ๆนะคะ อ่าอยู่เป็นกำลังใจนะคะรักและเอ็นดูเมตตาน้องไทยของเราแบบนี้ไปตลอดนะคะก็ฝากด้วยนะคะแม่ๆค่ะ อ่า <laughs> คนสวยบอกว่าหนูอยากเล่นน้ำฝนแล้วค่ะแม่ค่ะหนูอยากเล่นน้ำฝนแล้วจ้า นะคะให้หนูเล่นได้ไหมคะ นะคะคนสวยบอกให้หนูเล่นได้ไหมคะแม่แม่คะ โอ้ยคุณแม่คะให้หนูเล่นได้ไหมคะ หนูอยากเล่นน้ำฝนแล้วค่ะดูนะคะปะแป้งอาบน้ำปะแป้งนะคะแม่คะอ่าในตัวนี้ก็ชุบแป้งเรียบร้อยนะคะอ่าพ่อเตื่อยเราอาบน้ำให้นะคะในช่วงก่อนที่ฝนจะมานะคะแม่แม่คะ ตอนนี้ชุบแป้งไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะชุบแป้งไปเป็นที่เรียบร้อยจ้าแม่จ๋า ดูอยากเล่นน้ำฝนบ่ลูกโอ้ยเอ็นดูแท้เนาะ <laughs> อ่า น้องอทัยบอกว่าอยากเล่นน้ำฝนแล้วจ้าแม่จ๋าอยากเล่นน้ำฝนแล้วจ้า ดูค่ะดู โอ้ยปล่อยหนูไปหน่อยปล่อยหนูไปหน่อยจ้านะคะดูนะคะแม่แม่ค่ะ <laughs> เป็นไงบ้างเนาะแม่แม่ค่ะนี่นะคะ คนสวยเรานะคะ อยากจะเล่นน้ำฝนแล้วนะคะแม่แม่ค่ะอยากจะเล่นน้ำฝนแล้วจ้า ช่วยใครก็ได้นะคะแม่แม่ซีทุกท่านค่ะช่วยหนูด้วยให้หนูปล่อย อ่าพาหนูไปเล่นน้ำฝนที่นะคะ ดูค่ะดู <laughs> จอบจอบลอยมาเรื่อยๆนะคะ แอบมาเรื่อยๆแอบมาเรื่อยๆนี่จอบลอยค่ะแม่แม่ค่ะเพิ่นก็จอบลอยมาเรื่อยๆเรื่อยๆของเพิ่นนะคะนี่ <laughs> โอ้ยอยากเล่นน้ำฝนหลายค่ะนี่แม่แม่ค่ะ จอบไปเรื่อยๆจอบไปเรื่อยๆค่ะแม่แม่ค่ะ <laughs> โอ้ยเนาะ <laughs> แม่แม่ก็เข้ามาลุ้นกันนะคะแม่แม่ค่ะว่าอ่างานฉลอง งานเลี้ยงฉลองน้องไทยของเราเย็นนี้น่าจะ เกิดขึ้นหรือเปล่านะคะแม่แม่ค่ะดูนะคะ เออสภาพอากาศเรา มีฝนซะงั้นเลยนะคะมีฝนซะงั้นเลย เฮ้ยแม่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 ว่าเราจะได้อดกันหรือเปล่าเนาะวันนี้นะคะหรือจะเป็นวันหลังเนาะที่เราจะได้มาเลี้ยงฉลองให้น้องอรทัยของเรานะคะแม่แม่ค่ะ <laughs> แวะมารุ้นด้วยกันนะคะแม่แม่ค่ะแวะมารุ้นด้วยกันนะคะ ว่าฝนเราจะหยุดกันถึงอ่าก่อนห้าโมงเย็นหรือเปล่าเนาะแม่แม่ค่ะก่อนห้าโมงเย็นหรือเปล่านะคะอ่า <laughs> คนสวยตอนนี้เดินบนรอบๆบ้านแล้วนะคะ โอ้ยอยากเล่นน้ำฝนไหลค่ะว่าสันย่างอ้อมบ้านแล้วค่ะนี่ <laughs> โอ้ยเนาะ โอ้ยหิวอยากเล่นอยากเล่น หนูอยากออกไปเล่นน้ำฝนจังเลย ใครก็ได้ปล่อยหนูไปเล่นทีค่ะ โอ้โชว์ตูดโชว์ตูดค่ะแม่ค่ะ โชว์ตูดนะคะ เอ้เป็นไงคะแม่แม่ค่ะพ่อพ่อค่ะ อ่าบ้านท้ายหนูเป็นไงบ้างคะ นี่มีโชว์มีโชว์บั้นท้ายด้วย <laughs> มีโชว์บั้นท้ายด้วยนะคะแม่แม่ค่ะเป็นไงบ้างคะบั้นท้ายน้องอรทัยคนสวยของเรานะคะ สวยสมชื่อหรือเปล่าเนาะบั้นท้ายนะคะสวยสมชื่อหรือเปล่านะคะแม่ค่ะหรือว่ายังไงเนาะแม่แม่ค่ะ <laughs> เอ๊เข้ามารับชมกันเยอะๆนะคะแม่แม่ค่ะหนูสวยไหมคะแม่ค่ะหนูสวยไหมคะน้องอรทัยเก่านะคะแม่แม่ค่ะ ด้านข้างด้านหน้าด้านหลัง โอ้เป็นไงบ้างคะแม่แม่คะสัดส่วนสัดส่วนของน้องไทยของเราไม่ว่าจะด้านข้างด้านหน้าด้านหลังนะคะเป็นไงกันบ้างคะแม่แม่คะ สวยพอยังคะนี่ สวยพอหรือยังคะแม่แม่คะดูชูงวงชูงวงโอ้โห action ชูงวงด้วย <laughs> อ่ากลัวแม่แม่ไม่ชมว่าสวยนะคะ นี่มีชูงวงชูงวง ชูงวงทักทายโชว์หุ่นด้วย เป็นไงบ้างคะแม่คะเป็นไงบ้างคะ คนสวยเรา โชว์นะคะโชว์หุ่นโชว์ ลีลานะคะให้แม่แม่
กินมาแบบนี้
ได้ชมกันนะคะ <laughs> เออนะคะ นี่ <laughs> วันนี้ถ้าไม่สะดวกเนาะวันหลังเราค่อยเลื่อนนะคะแม่แม่ค่ะเดี๋ยวเราค่อยเลื่อนไป อาจัดเลี้ยงฉลองให้น้องไทยของเราวันหลังเนาะแม่แม่ค่ะเพราะว่าวันนี้ฝนเทลงมาไม่รู้ว่าจะหยุดหรือเปล่านะคะแม่แม่ค่ะดูบรรยากาศนะคะด้านนี้นะคะอ่าฟ้าฟ้าก็ยังมืดครึ้มอยู่นะคะฟ้าก็ยังมืดครึ้มอยู่นะคะแม่แม่ค่ะ อ่าถ้ายังไงเราก็ คงเลื่อนนะคะคงเลื่อนไปวันหลังเนาะแม่แม่ค่ะเพราะว่าวันนี้อ่าดูสภาพอากาศแล้วนะคะน่าจะ หยุดหรือเปล่าเนาะฝนนะคะแม่แม่ค่ะฝนจะหยุดให้เราหรือเปล่านะคะแม่แม่ค่ะเดี๋ยวยังไงอ่าช่วงเย็นๆเราก็รอดูกันอีกทีเนาะแม่แม่ค่ะ <laughs> ตอนนี้เราก็ยังการันตีอากาศไม่ได้นะคะแม่แม่ค่ะว่าฝนจะหยุดในช่วงไหนนะคะเพราะว่าดูทางนู้นแล้วนะคะฟ้าฟ้าจะครึ้มหนักมากเลยนะคะดูนะคะแม่แม่ค่ะนี่นะคะหนูกลัวว่าฝนมันจะกลับคืนมาอีกครั้งนะคะทางด้านทางด้านนี้นะคะแม่แม่ค่ะนี่นะคะทางด้านนี้นะคะกลัวว่าฝนจะกลับขึ้นมาอีกนะคะแม่แม่ค่ะอ่าถ้าวันนี้เราไม่ได้เลี้ยงฉลองกันก็อาจจะได้เลื่อนนะคะไปวันพรุ่งนี้เนาะแม่แม่ค่ะเพื่ออ่าดูบรรยากาศดูก่อนเนาะแม่แม่ค่ะ นี่อู้ชูงวงชูงวง <laughs> สวยไหมคะสวยไหมคะหนูสวยไหมคะ ดูเอาโชว์โชว์ด้านข้างหน่อยลูกโชว์ด้านข้างโอ้โชว์ด้านข้างนะคะโชว์ด้านข้างค่ะแม่แม่ค่ะโชว์ด้านข้างค่ะ <laughs> โชว์ให้แม่แม่ได้เห็นทุกสัดส่วนเลยนะคะแม่แม่ค่ะโชว์ให้เห็นทุกสัดส่วนเลยจ้า เอเดินเดินแล้วเดินเหมือนนางแบบเลยนะคะ <laughs> เดินเหมือนนางแบบเลยนะคะนี่เนื้อเดินโชว์หุ่นแล้วค่ะนี่โอ้ยเนาะย่านแม่แม่บ่ฮู้ว่าหุ่นงามหุ่นสวยหน้าตาสวยค่ะแม่แม่ค่ะโชว์ใหญ่เลย <laughs> โชว์ใหญ่เลยนะคะ กลัวแม่แม่ไม่รู้ว่าหนูสวยหุ่นหนูสวยด้านทางด้านหน้าด้านไหนก็สวยไปหมดจ้า นี่นะคะอ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็โอเคแค่นี้นะคะแม่แม่คะถ้าเกิดว่ายังไงวันนี้เราอ่าฉลองกันไม่ได้น่าจะเลื่อนเป็นวันพรุ่งนี้นะคะแม่แม่ค่ะก็อ่าแม่กรก็จะแจ้งไว้ก่อนนะคะแม่แม่ค่ะ อ่าก็สำหรับรายนี้นะคะถ้าคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบในคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะคะให้กับน้องไทยของเรากันเยอะๆด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะมาพบเจอกันอีกที่นะคะในคลิปต่อไปในไลฟ์ต่อไปนะคะแม่ๆค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่ขอแล้วก็น้องอไทยนะคะก็ขออนุญาตจบไปไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ